ที่อาคารเทิดไทยคอมเพล็กซ์ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ นายชวรัตน์ ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เดินทางเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมพัฒนาไก่ชน โดยมีนายเนวินชิดชอบ นายอนุทินชาญวีรกุล นายธนินทร์เจวรนนท์ นายสมศักดิ์เทพสุทิน นางอนงวรรณเทพสุทิน นายมานิตนพอมรบดี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายยืนยงโอภากุล หรือแอดคาราบาว เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นโดยสมาคมส่งเสริมอาชีพไก่ชนไทย การชนไก่เป็นสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตของสังคมไทยมาช้านาน ซึ่งในปัจจุบันสามารถสร้างชื่อเสียงดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยจำนวนมาก สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนในชุมชน หลังการแข่งขัน นายชวรัตน์ชาญวีรกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบรางวัลให้กับไก่ชนที่ชนะเลิศ เป็นสร้อยคอทองคำพร้อมถ้วยรางวัล สำนักข่าว PNN News รายงาน